ยามเช้าจ้ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเรา จะมาทำ น้ำพริกนะคะ ตั้งหม้อกระทะให้ร้อนเสร็จแล้วก็ใส่ หอมซอยให้ละเอียดเพราะว่าขี้เกียจตำนะคะทุกคน ใส่ไปเลยแล้วก็มีพริก อันนี้พริกเขียวมาจาก ร้านอินเดียนะคะ ใส่ลงไปมันจะได้มีสีสันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาซื้อพริกไทยอย่างเดียวมันแพง ก็เลยใช้พริกเขียวของอินเดียผสมนะคะ พริกก็มันก็หลายวันแล้วนะคะทุกคนก็เลยจะทำน้ำพริก ถ้าไม่ทำเดี๋ยวกลัวมันเสีย ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วมีปลานะคะทุกคน ปลาซีบาสที่เขาเอามาย่างเสร็จแล้วเราเอามาแกะเอากระดูกออกนะคะ อือหือ กลมกล่อมอืม ก็จะใส่ไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็จะตำทีเดียวเลยให้มัน เสร็จสรรพเรียบร้อยอือหือ โอเคค่ะทุกคน ทำอย่างนี้เลยแหละ เพราะว่าเหลืออีกประมาณสัก เอ่อ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนเราก็จะไป อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะไปทำงานค่ะทุกคน ก็เลยไม่มีเวลาที่จะมา ทำอะไรให้ละเอียดมากมายนะคะทุกคนใส่อย่างนี้แหละไปเลยแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งแล้วก็มาตำ ใส่น้ำปลาร้า ผงชูรส ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพนะคะอุ้ยมีเนื้อปลาเยอะแยะเลยนะเนี่ย ทำเนื้อปลามันเยอะแยะไปเนี่ยสงสัยมันคงจะไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะเนี่ยดูลักษณะแล้วเนี่ย น่าจะเอาพริกมาใส่อีกหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวต้องใส่พริกอีกแล้วแหละ ไปนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วก็ เมื่อเช้านี่ก็กินแตงโมเป็นอาหารนะคะทุกคนอาหารเช้าของวันนี้ก็จะมีแตงโม อันนี้ไปกินกลางวันนะคะทุกคน ชิมแตงโมฉ่ำๆอืม อันนี้เป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงเลยกินกลางวันค่ะ ข้างนอกเขาก็มีการตัดหญ้านะคะทุกคนโอเค อือหือ น่ากินไหม อืม ทิ้งไว้นี้ก่อน ทิ้ง ให้มันละเอียดไปเลย แล้วค่อยมาตำ โอเคนะคะทุกคนเสียงดังมากข้างนอกเขาตัดหญ้า โอเคเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ อันนี้คือปลาซีบาส นะคะ จะทำน้ำพริกนะคะทุกคนไม่ได้ใส่ น้ำมันนะคะ สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปตำเสร็จแล้วใส่ น้ำปลาร้าแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย ชิมรส น่าทานไหมคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน